แม่ครับผม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ส่วนหนึ่งนะครับที่ได้มีโอกาส
หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ เพราะว่า
สำหรับ
บ่สำบายนะครับ พี่น้องครับ
นี้
มื้อนี้นะครับ
ครับและขออนุโมทนาบุญกับทางด้านนางดนุเดชนะครับ
งานอยู่ที่ วัดหายโศกนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับ
จะร่วมทำบุญ 100 บาทรับของที่ระลึกนะครับ
กับซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ กับบรรยากาศที่กำลังเตรียมความพร้อม
วัตถุมงคลทั้งหลายปัจจัยหยอดลงตู้เลยนะครับ
นะครับ ในทุกๆด้านุ
สาธ
นะครับ
นะครับ
เพื่อที่จะ
อันนี้กฐินครับผม
ให้ทันทำการแสดงนะครับ วันนี้
นี่กฐินนะครับมาลงชื่อกันนะ
21 นาฬิกา นะครับ ถึง
นะครับ
ตี 3ครับตี 3นะครับ เป็นวงใหญ่ครับพี่น้องครับ
ฟ้าก็มาบูชาผ้านะครับ
นี่เป็นบรรยากาศ
สาธุนะครับวันพรุ่งนี้ในช่วงบ่ายโมงก็จะยกช่อฟ้าขึ้นบนฟ้านะครับ
ที่วัดหายโศกนะครับ บรรยากาศภายในวัดครับพี่น้องครับ
อันนี้ก็เขียนชื่อใช้ปากกาเขียนนะ
ตรงนี้เป็นลานหนาเวทีนะครับ เป็นลานหนาเวที
ใช้ปากกาเขียนนะครับชื่อนามสกุลนะครับ
พี่น้อง มาจับจองที่นั่งกันแล้วนะครับ
อนุโมทนาบุญกับทางด้านนางสาว
จับจองที่นั่งกันหน้าเวทีเลยนะครับ
ออนบุญเจริญร่วมทำบุญ
มีทีมไลฟ์ด้วยนะครับ วันนี้
วลิออน
ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ วันนี้รับเชิญเวียงนฤมลนะครับ
ของจะด้วยเลยวลิออน
ตรงนี้มี backdrop ด้วย1 ปีมี1 ครั้ง มหากฐินสามัคคีวัดหายโศกตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ วันที่3ถึงวันที่5พฤศจิกายน นะครับ
ได้เลยนะครับ
ถัดมาตรงนี้นะครับ ออกมาตรงนี้จะเป็นประตูฝั่งด้านแม่น้ำโขงนะครับ พี่น้องครับ ประตูฝั่งแม่น้ำโขงตรงนี้นะครับ พอตะยาวออกมาแล้วนะครับก็จะมีร้านค้า ร้านขาย ของอยากของกินนะครับมีทุกสิ่งทุกอย่าง ผมได้มา survey รอบหนึ่งแล้วครับ หลายครับพี่น้องครับมีแต่ของเป็นตาแสบ ตรงนี้คือริมแม่น้ำโขงนะครับ ตรงนี้ริมแม่น้ำโขง ฝากฟังทางพุ่นก็จะเป็นบ้านพี่เมืองนองนะครับ เป็นประเทศลาวนะครับเนาะฟังทางพุ่น เดี๋ยวผมสิพาไปยังไปเบิ่งแม่น้ำโขงแต่ตอนนี้มาเบิ่ง แนวอยากแนวกินก่อนครับหลายแห้งครับพี่น้องครับ นี่ทำกันสดๆเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ โอ้ปิ้งบักหอย นี่ครับ มีหอยด้วยนะครับ ของกินมากมายนะครับไข่ปิ้งนะครับ ขนมเบื้องสูตรโบราณ นะครับ น้ำมะพร้าวปั่นนะครับมะพร้าวปั่นนมสด มีลูกชิ้นระเบิดนะครับ มีลูกชิ้น ต่างๆ มีหอด ปิ้งปลาหมึกปิ้งไก่นะครับ ถัดมานี่ก็มีข้าวจี่ ครับ ตรงด้านนี้นะครับ เป็นทางเข้าอีกด้านหนึ่งนะครับ ของวัดหายโศกนะครับ ตรงนี้ทั้งสองฝากฝั่ง ประกอบไปด้วย ของกินมากมายนะครับ งานใหญ่ครับพี่น้องครับ งานยิ่งใหญ่อลังการนะครับ คืนนี้พบกันแน่นอนนะครับซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับปะทะเวียงนฤมลนะครับรับเชิญเวียงนฤมลนะครับมื้อนี้ ทีม backup ดนตรีโดยวงโอละนอนะครับจากเมืองร้อยเอ็ดนะครับ เมืองโหวดใหญ่ครับพี่น้องครับเมืองร้อยเอ็ดเมืองโหวดใหญ่ นี่นะครับตลาดริมแม่น้ำโขงนะครับตรงนี้ หน้าด้านฝั่งด้านขวาของเวทีของหน้าวัดนะครับตรงนี้ก็จะมีขนมพ่นควันนะครับมีไส้กรอกผู้ใหญ่ตุ้ยนะครับ นี่มีแหนมหมูทอดนะครับแหนมหมูทอด แล้วก็มี ย้อนวัยไมโลรถโรงเรียนนะครับตรงนี้ มีสองฝากฟัง อันนี้มียำรวมมิตรทะเลบุฟเฟ่นะครับ หลายครับแนวกินครับ ตรงนี้ก็เป็นด้านข้างเวทีเลยนะครับตรงนี้ฝ่าทางในวัดก็จะเป็นเวทีนะครับข้างใน อันนี้คือด้านข้างนะครับ ตรงนี้ปลาหมึก ย่างลูกชิ้นปิ้งนะครับตรงนี้ นี่ครับยาวไปพุ่นแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้สิค่ำเนาะครับเนาะ ผมเลยย่างมาริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับตรงนี้ ข้างๆที่ทำการแสดงเลยนะครับ ตรงนี้เป็นท่าน้ำวัดหายโศกนะครับ นี่นะครับเป็นฝากสองฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนแรก ของฝั่งพี่น้องครับ บ้านพี่เมืองนองนะครับ ฝั่งประเทศลาว ตรงนี้เป็นแม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำโขงเดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งสะพานมิตรภาพไทยลาวครับตรงที่ข้ามไปเวียงจันทน์เนาะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ โอ้นะครับ พี่น้องก็ข้ามไปข้ามมาหาสู่กันเนาะครับเนาะ นี่แม่น้ำโขงครับ บรรยากาศตอนแรกสวยงามครับสวยงามแห้งครับพี่น้องครับพุ่น โอ้อากาศดีครับ อากาศกำลังจะเย็นๆกำลังจะหนาวนะครับบรรยากาศดีมาก นี่เป็นบรรยากาศของ แม่น้ำโขงนะครับอยู่ข้างๆกับวัดหายโศกนะครับตรงที่เราจะทำการแสดงคืนนี้นะครับของซานเล้าบันเทิงศิลป์ นะครับ ฝากฟังทางพุ่นค่ะสิเป็นเมืองหนองคายนะครับหนองคายที่กันครับ
คูปองใบละ20 บาท
มีความเจริญนะครับความเจริญ
ที่ไหนทำเงิน
ของด้านแสงสีต่างๆนะครับ
ที่เดินผ่านไปผ่านมาสนใจอยากร่วมลุ้นรางวัล
ครับ นี่ก็จะมีเรือข้ามฟากนะครับเรือข้ามฟาก
รางวัล 20 บาท 20บาทลุ้นรางวัล
ต่างๆ ครับเนาะ
เอาที่ใดจ้า
นะครับพี่น้องครับสวยงามครับตะวันใกล้จะตกดินนะครับฝั่งทางนู้น ฝั่งทางมิตรภาพนะครับฝั่งทางสะพานมิตรภาพ ครับผม ในส่วนของ ในบริเวณวัดของเฮานะครับ ก็จะมี ศาลเจ้าแม่สองนางนะครับ ศาลเจ้าแม่สองนางนี่ที่อยู่ภายในบริเวณวัดหายโศกนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ พี่น้องชาวหนองคายเคารพสักการะบูชานะครับ ซึ่งประวัติ ความเป็นมาของศาลเจ้าแม่สองนางโดยสังเขปนะครับ เจ้าแม่สองนางเป็นลูกกษัตริย์อยู่ประเทศลาวครับ องค์พีสีซื้อมัดซีนะครับ ส่วนองค์น้องนี่สีซื้อศรีสุวรรณนะครับ พ่อบ้านเมืองเกิดเหตุสงครามนะครับ เจ้าแม่สองนางได้สมบัติข่าวของเครื่องใส่ที่เตรียมไว้นะครับ ได้นั่งเรือมาพร้อมกับทหารนะครับ สนมและบริวารที่เหลือนะครับล่องมาตามแม่น้ำโขง พอมาถึงทาวัด ของทาน้ำของวัดหายโศกนะครับ ซึ่งเป็นสมัยนั้นเป็นห้วยน้ำ น้ำสิไหลเชี่ยวแรงนะครับ สมัยนั้นน้ำว่นนะครับ เรือของคณะเจ้าแม่สองนางจึงล่มลงกลางแม่น้ำโขงนะครับ ทำให้คณะเจ้า แม่สองนางนะครับ เสียชีวิตทั้งหมดนะครับ ต่อมาวิญญาณของเจ้าแม่สองนางได้มานิมิตเข้าฝันเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดหายโศกนะครับ วิญญาณของเจ้าแม่สองนางได้บอกกับเจ้าอาวาสวัดหายโศกว่า ให้ตั้งศาลเพียงตาให้เพราะว่าอยากอยู่ที่นี่ว่าซั่นครับ พอรุ่งขึ้นเจ้าอาวาสก็เลยนำชาวบ้านนะครับ มาทำศาลให้ที่ปากห้วยนะครับ เฮ็ดเป็นศาลใหม่ทรงไทยสองหลังคู่กัน ดังนั้นชาวบ้านจึงเรียกว่าศาลเจ้าแม่สองนางตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ชาวหนองคายได้เคารพสักการะบูชานะครับศาลเจ้าแม่สองนางนะครับ ตรงนี้นะครับ สาธุครับ